พี่ๆทุกท่านนะฮะกลับมาพบกับผมเช่นเคยหนึ่งชัยวัฒน์ วันนี้ก็เพิ่งจบไลฟ์เสร็จนะฮะก็ เอาพระมาให้ดูเช่นเคยนะครับหลายองค์เลยวันนี้ อ่าเริ่มเอาองค์แรกนะ ปิดตา ถ้าพี่เห็นแล้วก็เกิดมาดูย้อนหลังไม่ทันในไลฟ์สดนะฮะ ก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งในไลน์นะครับ จี เอ ที สามแปดศูนย์ เค เช่นเคยนะมีหน้าด้วยนะ อ่า นี่ อันนี้ก็ปิดตาหลวงพ่อจรัญนะครับหลวงพ่อจรัญ ไหลเงินนะครับนี่เขียนชัดเจนนะตัดออกมาชัดเจนเลยนี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดพันสูงนี่เลย สวย ไล่ไปเรื่อยๆนะพี่ เข้ามาชมมาเจอมาแบ่งปัน ชอบแบ่งปันแคปทันที ใน YouTube เนี่ยผมจะไม่ได้บอกราคานะก็แคปไปแล้วก็ถามได้นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook หนึ่งชัยวัฒน์นะครับเข้าไปติดตามนะติดตามหรือถามใน Facebook ก็ได้นะครับ นี่ วัดวัดพระธาตุนะฮะ พระอรหังนะฮะ พลาสติกที่ไม่ธรรมดาหลวงพ่อเดิมนี่ นี่ ก็จะมีสององค์ อ่า อันนี้นางกวัก หลวงพ่อเดิม อ่า นี่แม่ชีบุญเรือน เนื้ออย่างกับวัดระฆังโอ้โหสวยจิ๊ก โอ้โหลายละ โคตรเข้มนี่พี่สวยจริง แม่ชีบุญเรือนให้ดู นี่ โอ้สวยกิ๊บนะฮะ นี่เลยนะครับผมแกะออกจากตลับนะฮะก็จะมี อ่า หลวงปู่สุขอีกองค์นึงนะครับเป็นเอาไปแบบพร้อมปิดหลังอย่างนี้เลยหลวงปู่สุข ไม่แพงนะถามมาได้เลย ในโพสก็ไม่แพงนะ นี่ พระไพรีพินาศวัดบวรนะฮะ ในนี้พระแท้ทั้งหมดนะครับนี่หลวงปู่ดูวัดสแก อันนี้มีจานนะครับตาเข้มๆเลยฮะพรมสีหน้าเหรียญข้าวหลามตัด นี่มีจานหลังนะครับแล้วก็ตอกโคดชัดเจน อ่ามีสององค์นะฮะ นี่อันนี้เนื้อตะกั่วนะครับพรมสีหน้านะ มีตอกโคดชัดเจนนะฮะ อืมแล้วก็มีหลวงพ่อทวดนะฮะหลวงพ่อทวด ยันเกาะเพชรนี่ วัดสำเภาเชย ยันเกาะเพชร เฮ้ยใช่วัดสำเภาเชยไหม ว่านแดงนี่เลย สวยครับพี่ โอ้โหองค์นี้ไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์เมื่อกี้แต่เอาไปโชว์เฉยๆ นี่เลย ปิดตาไม่ทราบที่ครับพี่ บางแร่บางไผ่หรือเปล่า นี่ นางกวัก หลวงพ่อกวย นี่ เลี่ยมเดิมอย่างนี้เลยเลี่ยมจากวัดเดิมๆเก่าๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็นี่ ถ้าใครอยากได้พร้อมใช้เลยก็เหรียญคุดใครกำลังหาเหรียญคุดอยู่นี่เลยพี่ เหรียญรอเก้า ปี อืมรอเก้ามีจานนะพี่ หนึ่งเจ็ด สองห้าห้าเจ็ดนะ คุดเนี่ยมีใครมีคนก็จะมีอำนาจละมีนะ อ่านี่ก็ เอามาให้พี่ชม คร่าวๆนะครับ พอบางๆนะฮะ ถ้าพี่ท่านไหนชอบองค์ไหนก็ ลองถามผมในแชท ได้นะฮะ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันประมาณนี้ นะครับอย่าลืมแอด ไลน์ไปด้วย แอท จี เอ ที สามแปดศูนย์แปด เค นะครับทักไปเลยแคปไปแล้วก็สอบถามได้พี่องค์นี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าท่านไหนอยากปล่อยพระเครื่องนะฮะส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเป็นพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะฮะที่พี่ที่ผมรับนะถ้าเป็นพระสายอื่นเนี่ยผมไม่ได้รับนะครับเพราะว่าผมมีเยอะแล้วนะฮะ จะเป็นพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะฮะถ้าท่านท่านไหนมีสอบถามได้ในกลุ่มนะฮะ นะครับก็วันนี้ก็ขอบพระคุณครับมีราคาทุกองค์นะฮะ องค์นี้ก็สวยนะพี่ สวยจริง นะครับขอบพระคุณครับ